นู่นก็ป้ายครับอ่าวมะนาวส่วนนู่นก็ตรงที่นั่งเราครับโอเคอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนนัดเดทก็เล่นแล้วครับ ไม่รอช้าโอเคนี่ครับนี่คือบรรยากาศและรอสักพักครับ น่าจะประมาณอีกสักชั่วโมงกว่าแล้วเราค่อยไปเชียร์บอลกันที่ สามอ่าวสเตเดียม นี่มาน้องต้อมครับ โอเคนี่ณเดชน์อยู่ข้างหลัง นี่ครับณเดชน์ ไป ปทุมธานี ปทุมธานีไทยแลนด์ด้วยนะ สาม วันนี้สามคันครับสามคันเลยวันนี้
เหมือนเดิมครับ3 แต้มทองวันนี้
เย้ ว้าวพึ่งน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับแหมพึ่งน้อยเลยโอ้บินได้ด้วยนะ ว้าวพ่อเฮ้ยมาแล้วเหรอแน่นอนอ่ะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราไปด้วยไหม อ๋อ อันนี้หัวหน้าฝูงครับมาลงทะเบียนกัน น้อยพึ่งน้อยพึ่งน้อยพึ่งน้อยอุ้ยอันนี้พึ่งน้อยว่ะ เย้พึ่งน้อยว่ะ น่ารักเชียวโอ้ดู เช้านี้ณ ปทุมธานีสเตเดียม นี่ครับบรรยากาศ ใครบอกว่าเตะไม่ได้พี่เปิ้ลดูดิเตะไม่ได้ตรงไหน นะครับผมโยโย่ครับกระต่ายแสบนี่ก็น้องๆครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวเราจะไปสามอ่าวสเตเดียมครับเราก็ มาถ่ายรูปหน่อยครับไป นี่คือตอนเช้าครับของสนามปทุมธานีครับสเตเดียมเป็นไงครับ เป็นไงครับนี่ แหมเบื้องหลังครับการถ่ายทำ
ได้พี่
จ้า เฮ้ยเราเป็นเหมือนแอร์โฮสเตสเลยเดี๋ยวทำหน่อยว่าควรจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย อันนี้เตาแอมครับณบางแสนลูกแก้วสวัสดีครับ นี่ลูกแก้วครับ
สำหรับทริปเยือนเราในวันนี้นะคะ คือสติกเกอร์แชมเปี้ยนรีโวครับนะคะ จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 4 ท่าน
โอ้ เดตัดคู่แข่งไปแล้ว
จับเลยค่ะหนึ่งท่านนะคะ ได้รับสติกเกอร์เหมือนกันค่ะ หมายเลข 18 ค่ะ พี่เดนนิสค่ะ
เย้
ต่อไปนะ
ไม่อยากจะได้เลยไหนน้องติ๊กเกอร์ อ่ะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นราง
โอ้โห อันนี้ครับพี่เปิ้ลก็แวะซื้อไก่ครับจิรพัฒน์
ซื้อไก่
โอเคเดี๋ยวเราไปประจวบกันครับอันนี้ก็แวะหน่อยแวะ10 นาที หมูย่างนะ
รู้เรื่อง
พี่ก้อย
สวัสดีครับมาบ้านไหนเนี่ย
น่ารักจริงเลยมาจากอุตรดิตถ์ติ๊ดๆนะ
โอ้
พึ่งน้อยเอ้ยน่ารักอ่ะ ลืมกันแล้วนะ
สวย
ไม่สวยมากเลย
ไป จะคิดถึง ที่เรามีกันเมื่อเธอไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย จะลืม
ขอบคุณครับ โอ้
เตรียมรถเรา พี่บังแบบที่หลัง ห้องน้ำ
อันนี้ก็ร้องเพลงกันเราก็ นั่งกินหมูย่างหน้าห้องน้ำ <laughs> เราก็มีดนตรีฟังใช่แล้วก็มีดนตรีฟังใช่ไหมครับ
ครับเสื้อพึ่งน้อย690 บาท
<laughs> ประบทเลยนะ
ซื้อกันได้นะครับวันนี้
โอเคตามนะ
ยอมไม่ชนะเราเดียวเฮีย แม่งที่เหลือแพ้
นี่บรรยากาศครับบัส หนึ่งครับ
สรุปกากเสียเสื้อตัวเสื้อตัวใหม่
สรุปให้เขาใช่ไหม
ให้เขาเลยต้องส่ง ทักมาขอเสื้อ
ใครดู
15 นาทีไม่พอกินข้าว
ไม่ได้กินข้าว
อ้าว
หาอะไรรองท้องเดี๋ยวจะไปที่หาด
อ้าวแล้วกินข้าวที่ไหนเนี่ย
ไปข้าวก็จะกินเรื่องเอาค่ะ
ดู
ขับผ่านรันเวย์เลย ขับผ่านรันเวย์เลย โอ้ยเล่นโชฟาเนี่ย เฮ้ยตกลงเราจะนั่งเล่น
นี่ก็มาแวะราคาแวะไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวโถที่ไหนครับ
อ่าวมะกรูด
อ่าวมะกรูด
อ่าวมะนาว
โอเคนี่อ่าวมะนาวครับ นี่บรรยากาศครับนี่อ่าวมะนาวครับนี่เราก็มาถึงกันแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 14:55 นาทีครับ เป็นไงครับณเดชน์ ฮะไม่เคยเล่นน้ำเหรอลงก่อนเลยดูกราฟแดดลงก่อนเลย โอ้โหเตรียมพร้อมครับอ่าวมะนาวครับก็ บัสก็เอามาทิ้งครับประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยวประมาณ4 โมงกว่าร่วม5 โมงค่อยออกใช่ป่ะพี่เปิ้ลอันนี้เราอยู่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์ครับอันนี้เดี๋ยวเราไปเยือนประจวบนะ
ใช่ครับใช่ประมาณ 5 โมงอ่าวมะนาว
พีที ประจวบ FC นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ภาพบรรยากาศใช่ป่ะ
สวยมาก
อากาศกำลังดีนะ
สวยงามสวยงาม
นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับนี่เราก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเป็นครับบรรยากาศเป็นไงครับ
น้องครับ กลางตรงนี้
ว้าว
ไป
ณเดชน์ครับไม่เคยเล่นน้ำทะเลครับลงแล้วครับอันนี้ไม่เคยเล่นน้ำทะเลกิ้งเด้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 กิ้งกิ้งกิ้ง ครับต้องเป็นไงต้องโอเคป่ะ เขามาทิ้งเราเกือบ2 ชั่วโมงอันนี้อ่าวมะนาวครั้งที่แล้วมาไม่ได้ลงแต่วันนี้ได้ลงเพราะไม่ได้ไปแวะไหนโอเคนี่คือบรรยากาศ นี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะ นี่ครับนู่นก็ป้ายครับอ่าวมะนาวส่วนนู่นก็ตรงที่นั่งเราครับโอเคอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับส่วนนัดเดทก็เล่นแล้วครับ ไม่รอช้าโอเคนี่ครับนี่คือบรรยากาศและรอสักพักครับ น่าจะประมาณอีกสักชั่วโมงกว่าแล้วเราค่อยไปเชียร์บอลกันที่ สามอ่าวสเตเดียมโอ้โหลุยนะครับอันนี้อะไรหมุดอันนี้ตุ้ยหนุ่ย
ตุ้ยหนุ่ย
อันนี้ครับไปแล้ว นี่ลุยน้ำเลยนะ นี่ครับจุดที่เรานั่งตรงนี้ปะ วันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้ขึ้นที่สอง
เย้ชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียว กิ้งหน่อยพี่โชว์หน่อยโชว์ท่าหน่อยท่าหน่อยดินี่
3 แต้ม
เช็ด
ไปเริ่มที่สนาม
โอเคเดี๋ยวเราไปที่สนามกัน
ตอนนี้ขอแบบว่าภาพ บรรยากาศ
ใช่ป่ะ หรือเราจะไปนั่งเชียร์โซน ประจวบ
ไม่เอาวันนี้ เรานี่บีจีปทุม
วันนี้น้องบอยชวนไปได้บัตรประจวบมา6 ใบครับไม่รู้จะทำไงชวนผมไหมเนี่ย เดี๋ยวเจอกันที่ประจวบครั
เดี๋ยวเราไปแจกแฟนบอลประจวบกันดีกว่า
บ โอเคตามนั้นเย้ ดีจ้า โชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าหน่อยนี่น่ารักอ่ะสวัสดีจ้า เอ้ยโชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าหน่อย ท่าอะไรก็ได้ท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่าแล้วหนึ่งต่อเอ้ย แน่นอนนะ
ไม่เห็นเหรอ
อะไรอ่ะ โอ้ยแกะเลยแกะมาแดกเลยเด้ เราเนี่ยมีต้อง24 ขวดนะเชอรี่ บัตรครับประจวบ สวยงามนี่สนามครับนี่ก็อีกไม่ถึงชั่วโมงครับ ช็อปพีทีประจวบครับ ที่ขายตั๋วทีมเยือนครับเท่าไหร่นะครับ200เท่าไหร่นะครับ25นะครับแต่พี่มีแล้วในนี่นะครับ25เวลามาก็มาซื้อตรงนี้เลยครับ น่าจะ200ก็พอเนาะ <laughs> นะครับ สามอ่าวสเตเดียม อยู่สามอ่าวสเตเดียมครับอันนี้ก็เหลืออีก15นาทีครับก็จะแข่งนี่เราก็มาเยือนเนาะอาที
ใช่ครับ
มาเยือนนะ
สามอ่าว
เคยมาว่าเราเคยมาปะ
ยังไม่เคยมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ส่วนผมก็มาโหน่าจะ 4-5 ครั้งแล้วโหบ่อยมากโอเคอันนี้ที่เปลี่ยนแปลงเลยคือป้ายโฆษณาเยอะมากเมื่อก่อนไม่มีเยอะขนาดนี้นะ
บ่อยแล้ววะ เยอะมากครับเยอะขึ้น
นี่คือภาพบรรยากาศอันนี้เราก็อยู่ทีมเยือนก็บัตรก็ราคาอยู่250ครับก็จะเป็นมุมที่แย่สุดก็ให้เราหลังโกประมาณว่าเหมือนสไตล์โรงเรียนอ่ะติดที่นั่งให้ดีหน่อยใช่ไหม
โอ้ แย่มากเลย ที่นั่งแย่มาก
เนี่ยครับอันนี้แฟนบอลครับแฟนบอลแต่ยังไม่แข่งอ่ะก็ยังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวรอสักพักอีก15นาทีก็จะแข่งละเดี๋ยวรอชมกันครับ ทีมเจ้าบ้านครับ นี่ก็ของขายครับฝั่งทีมเจ้าบ้านนี่ครับ นี่ผมมาพามาเดินชมครับยังไม่ได้สัมภาษณ์ใครเลย นี่บรรยากาศ แฟนบอลพีทีครับ นี่อีกไม่ถึง10นาทีนะครับเดี๋ยว ก็ จะแข่งละผมพามาเดินชมครับ นี่บรรยากาศเลยครับ ของกิน ฝั่งเจ้าบ้าน
โอ้ พี่โยเอาไปอีก2 ใบอ่ะ
อุ้ยจะไปให้ใครอ่ะ
แจก อ่ะคนละ2ใบ
จริงเหรอ
แจก
แจกเลยโซนไหนอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ พี่ออนอันนี้ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ ใช่ปะ เชียร์มากี่ปีครับ
ตั้งแต่ขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ผลเท่าไหร่เอ่ยพี่ว่า
ก็ต้องชนะค่ะ
โอเคก่อนไม่เช่นนะครับโอเคอันนี้ผมให้เลยนะครับ2 ใบโอเคครับพี่ขอบคุณครับ อันนี้ครับภาพบรรยากาศครับอันนี้ก็แฟนบอลเราครับ ของเราก็บีจีครับ ไม่อ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยสีส้มเลย โอ้โหแน่นอนอ่ะ วาเลต ว่าไงครับมาตลอดเลยอ่ะมาตลอดเลยอ่ะมาตลอดเลยอ่ะนี่เป็นผึ้งเหรอเนี่ย <laughs> โอเคอ้าวเดี๋ยวที่ทะเลครับโอ้ยหวัดดีด้วย เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว เข้าแล้วครับบีจีนำแล้วครับ บีจีนำแล้วครับบีจีนำแล้วครับบีจีนำครับ ตอนนี้บีจีก็ออกนำ1-0แล้วครับอันนี้ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะยังไม่รู้มันไกลเขาอยู่คนละฝั่งเดี๋ยวเราดูครับว่าใครยิงไอ้หน้าพระจันทร์เหรอสวยมากกำลังยิ้มให้เราเหรอ
กำลังยิ้มให้เราอยู่
ว่ะกำลังยิ้มให้เราอยู่
นี่เห็นไหมพระจันทร์กำลังยิ้มให้เราอยู่นะ
หน่อยเดียวโอ้แกยิงเบิร์ดอีกแล้ว
เบิร์ดอีกแล้วครับ
ฮะ เราก็จะอยู่คนละฝั่งกันนะ ไม่ฟาวเหรอ ไม่ฟาว นี่ก็มาซื้อน้ำครับ นี่เลย บอย <laughs> อร่อยไหมแหมไม่ผมพี่ผมก็ตกใจเอ๊ะเราก็กลัวโดนยิง <laughs> มา
เอาครับ
เราเชียร์ด้วยใจครับ
ครับ
ของผมอ่ะ
อันนี้ร้านพี่ขายอะไรบ้างครับ
เมาแล้วเมาแล้ว
ไก่เขย่าครับผม
ไข่เขย่านี่นะครับไก่เขย่า
เขย่าไข่
เขย่าไข่ ในช่วงบรรยากาศพักครึ่งครับเราก็มาเดินหาอะไรกินกันหน่อยครับเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
เนี่ยครับแฟนบอลครับ แฟนบอลประจวบครับเนี่ยมาดูเนี่ยของกินมากมาย ว้าว อันนี้เราชื่ออะไรครับแฟนบอลประจวบ
ดิวครับชื่อดิวครับ
ดิวนะครับ
ลืมก็มี
แล้ว อะไรใครนะครับชื่อ
ครับ
โอเคครับอันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ
เพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เป็นคนประจวบด้วยกันปะ
ผมจบทั้งคู่ครับ
อ้าวแล้วทำไมเชียร์ประจวบอันนี้ถูกต้องนะอ้าวแล้วอันนี้ทำไมไม่เชียร์ประจวบครับไม่เข้าใจ อ๋อโอเคเลย
เลยต้องเชียร์ตามแฟน
พี่แดนนิสไอเนี่ยตุ้ยนุ้ยกระต่ายตุ้ยนุ้ยอันนี้อาคิวอันนี้บอยอันนี้เรา
ครับสวัสดีครับ บอย BKB Channel
เดินวนรอบหนึ่งครับน้องบอยพามาใช่แล้วบังเอิญมาเจอพี่แดนนิส อันนี้เราจะเดินไปไหนบอยละบอยเราเดินไปไหนฮะคิว
เดินไปฝั่งทีม เยือนนะครับทุกคน
เฮ้ยทำไมมันเลอวะ อันนี้ครับอันนี้ก็ช็อปพีทีครับ ว้าว เข้าเหรอ
ก็เดี๋ยวเขาเตะอยู่แล้วมาดูช็อปเนี่ยชีวิต
ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ช็อปประจวบครับพีทีครับว้าว <laughs> เยือนนะครับฤดูกาลที่แล้วนะพี่เนาะ
ไม่ดีเหมือนกัน
นี่ครับ ตัวนู้น250
เดี๋ยวถ้าพี่ซื้อไปใส่ไม่ได้พี่จะมาว่าหนูไม่ได้นะ
เดี๋ยวว่า
เหรอไหนกลางหน่อยครับ ว้าวหูใหญ่นะ
ได้ไหมครับ
ไหนขอดูดิ
พี่โยได้ไหมครับ
ได้ผมว่าพี่ก็ว่าได้
โอ้ โคตรใหญ่
ลังต่อสามอ่าวตัวเลื่อนเนี่ยลังต่อ นี่ครับอันนี้เป็นฝั่งประธานครับหลังคาครับนี่ อันนี้ก็รถบีจีครับ
อันนี้ฝั่งเรา
พี่อันนี้รถบีจีนะครับ <laughs> ครับนี่อันนี้พี่โชเฟอร์เลยใช่ไหมครับ
โชเฟอร์
โอเคเดินทางปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวเจอรังสิตนะครับโอเคครับสามแต้มกลับ
ครับผมเจอกันที่นู่นครับ
ครับ <laughs> เนี่ย
รถพ่อกูนะครับ
อ๋อในรถพ่อกูอยู่นี่ครับเดี๋ยวแล้วขากลับ
นี่รถพ่อกู
ไอโกอะไรโก
จะมาส่งมาครับ
รถเราจะออกก่อนเลยเราต้องไปกลับก่อน
<laughs> บอย
มีธุรกิจการมี
ทำไมซื้อแต่ร้านนี้อ่ะ
นี่เบียร์เย็นถูก
ทำไมซื้อร้านนี้ครับ
เบียร์เย็นน้ำแข็งเย็นทุกก้อน
ใช่ไหมครับ
คนขายก็รู้แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ก็ดู
อะไรนะ
ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนแรกก็มาแล้ว
โธ
ไป่เดินอ้อมอยู่ตั้งนาน
นี่พาไปตรงนู้นสองรอบแล้วนะเดินมาสองรอบแล้วนะครับถ้าบีจีดำ
ถ้าบีจีนำพี่กลับบ้านไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ต้องอยู่ประจวบ
อยู่ แถวนี้
ต้องอยู่แล้วนะ
พี่ เห็นไหม
พี่จินก็ต้องอุดหนุนทุกร้านนะ
ใช่
นี่ช็อปเรานะครับ
นี่ช็อปครับช็อปบีจี
เซกะบีจู
นี่อันนี้ของ
สวัสดีครับคนสวยเป็นไงได้โอเคปะ ก็ได้อยู่นะ ไอเนี่ย
2-0แล้วครับ
เอา 2-0ได้ไงวะ
ไปเลย
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย2-0แล้วอ่ะเดินขึ้นมา สวัสดีครับพี่2-0แล้วอ่ะ สวัสดีพี่
เป็นไง
ไปเดินเล่นไปนานไปหน่อย
เป็นไง
มัวเดินไปคุยกับสาว
โอ้กูบอกว่า3 แต้ม คู่ที่2
อันนี้2-0แล้วครับ3-0เนี่ยคุยกับสาวเพลิน สวัสดีครับ2-0แล้วเหรอ โอ้โห เดียบีจีบี นี่บรรยากาศอ่ะ บุกเข้าไป BGPU ลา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  บุกเข้าไป BGPU พี มาเลย มีภาคกองเชียร์ ตอนนี้เราก็นำอยู่2-0อะไร เช็คอะไรอ่ะ โดนเลยครับ ประจวบไล่มา2-1โอ้โบกได้ไว้ใช้ได้ใช้ได้พงโบกเฮ้ยโบกเป็น ป้ายโบกเยี่ยมเลยโป๊กกันเลย ดู นี่ใกล้หมดเวลาครับแต่ก็ทดเวลา8 นาทีถือว่าเยอะมากเหมือนกัน
เยอะมาก8 นาที
ทำไรครับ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  ทดเวลา8 นาทีนี่เดือดเดือดนะมันมากเลยมันมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโดนตีเสมอเหรอเนี่ย โอ้โห โดนตีเสมอครับ2-2ช่วงเวลาทด7หมดเวลาครับหมดเวลาการแข่งขันครับหมดเวลาการแข่งขัน หมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป2-2โอ้สุดมันไม่น่าเชื่อครับว่าเราจะเก็บได้แค่แต้มเดียวแก เป็นไม่ได้ครับเสมอกัน2-2กันสุดมัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะโดนนำเขาก่อน 2-0 โดนเขา 2-2นักเตะประจวบครับนักเตะพีทีประจวบก็ เดินมาขอบคุณแฟนบอลเราครับ เสียดาย
ไม่เป็นไรพี่กดไลค์ในไลน์อยู่แล้ว
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ย
อันนี้บอยชัดชัยครับบอยชัดชัยครับ บอย
ชัดชัยบุตรพรหม
นี่บอยชัดชัยครับ นี่เพิ่มครับ บอยใหม่ไม่มาเหรอ <laughs> โอเคนี่บอยครับ บอยครับบอยครับบอยชัดชัยครับ อันนี้นักเตะ บอยจับมือหน่อยบอย เมื่อวานจะคุยพี่ชายเราอยู่เลยทำงานโอเคครับ
ไม่ใช่คุยใหม่
ใช่ใช่
ตั้งแต่โอสถสภาใช่ไหม
<laughs> ใช่นี่ครับแต่ครับโอเคขอบคุณครับโอเคโอเค
ช่างเลย
โอเคบอยเยี่ยม พี่เตี้ยจับมือหน่อยพี่เตี้ยจับมือหน่อย พี่เตี้ยมาพี่เจ <laughs> พี่เตี้ยมาพี่เจมาแล้วเจมาแล้ว
ทีมชาติไทยพี่ไปดูไหม
เฮ้ยเจมาแล้วเจมาแล้ว เจมาแล้ว
ไม่ต้องมีอะไรเสียใจนะ
เจ เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยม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  โนสดาโนสดา อันนี้ครับ นักเตะบีจีก็เดินมาขอบคุณเราครับ ลาลาลา ลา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  The Queen, the blue and white. We are the country, the blue and white. The Queen, the blue and white. The Queen, the blue and white. โอเค เจเจเจ เจเชฟฟี่หน่อยเชฟฟี่หน่อย เฮ้ยเอากล้องหน่อยกล้องเชฟฟี่หน่อยกล้องเชฟฟี่หน่อย ไปแล้วครับ เย้เป็นไงเป็นไงโอเคโอเคโอเคนะ โอเคโอเคโอเค เก็บได้ฝากซักด้วยฝากซักด้วยฝากซัก